ไม้ผมทำไม
ไม่รอเราถ่ายซีนนั้นเนี่ย
พี่โอ้ทำไมตอนซีนนั้นต้องมีผมเลยที่เขาบอกแล้วกัน
สาธุ
ใช่
ไอเดียไม่ได้โกหกใช่ไหมครับ
สรุปคนมองออกว่าเดือนตอแหล ฮาอะไรนะ เอาพี่หมายถ่ายให้
รอแป๊บ
เอ้ย มีเสียงหรือเปล่าน่ะ
ใช่ไหม
เอาไหมอะ
พี่เฮาของเรา
กูก็ไปเดินเล่นแถวเนี้ยแหละ ไปนะ จากการที่กูวิเคราะห์และ
ว้าว หวานไหมเนี่ย หวานไหมครับทีมงาน อุ้ยอุ้ย
ถังแก๊ส
คนตะกี้เหรอ
มองเข้ามาเห็นถังแก๊สฝากถ่ายรูปถังแก๊สหน่อยได้ไหมคะ
โอ้หน้าเปลี่ยนเลยใช่
เขินแทนว่ะเขินเลยเหรอ
ทำไมหน้าลอยมา
บ๊ายบายครับน้อง
เฮ้ยพี่เปลี่ยนรถใหม่เหรอ
เท่าไหร่ครับ
4 ล้าน
4 ล้านเลยครับ บ๊ายบาย
โชคดีไหม
ไว้ดีๆฮะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเชน
ไว้ดีๆ
My Engineer The Final ไม่ใช่ไม่ใช่ My Engineer ตอนจบครับทุกคน
อ่านไปจากคิว Heart to Heart ทุกคนตอบกันอยู่นะคะ
Anywhere anything
คนนี้ก็ดูอยู่นะคะเหมือนกัน ร้อน โอเค เขากำลังเลือกลูก ส่วนแก๊งนี้ยังกินกันไม่เสร็จนะจ๊ะ อร่อยไหม แล้วเขาดูอะไรกัน การ์ตูนจ้า ส่วนคนนี้ไม่กินแล้ว
กินแล้วค่ะ
ขอนั่งอยู่ตรงมุม ทำไมต้องทำท่าแบบ แล้วใส่เสื้อดำอยู่คนเดียวไม่ได้อ่านไลน์กรุ๊ปใช่ไหม
มันไม่ได้เขียนอะไรสักอย่างเลย คนหลอกฉัน
<laughs> ทุกคน อะไร
กินไก่เผ็ดนะครับ
เหงื่อแตก
เผ็ดกว่าส้มตำนะครับ
ไก่อะไร ไก่หมาล่า
ไก่
พี่เลก็ไม่ช่วยเลย
ไม่กล้าพูดยี่ห้อนะครับ
ไก่หมาล่าใช่ไหมรสอะไรรสชาติ
ไว้ไหนอ่ะ
แม่เป็นไรอ่ะแม่ แม่พี่ก้อยอะเหรอ
อย่าร้องอย่าร้องตามอย่าร้องอย่าร้องไม่เอา อย่ามาร้องใส่
ใช่ไหมล่ะแล้วรู้สึก
ทุกคนไลฟ์
จริงๆ
แต่ดูลำไย
แต่ว่าสงสารตัวเองมาก
อ๋อเอ็นดู
ตอนเล่นรู้